ทบทวนการวางผ้านะคะ การวางผ้าก็วางแบบมาตรฐานนะคะ เกรนตรง แล้วก็มีการเผื่อตะเข็บเย็บตามแบบมาตรฐาน ตะเข็บข้าง2เซนครึ่ง ตะเข็บวงแขน1เซนครึ่ง ชายเสื้อ5เซน เช่นเดิมนะคะ ส่วน สาบปกนะคะ วางเช่นเดียวกันกับผ้าตัวเสื้อเผื่อโดยรอบ ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะคะ ยกเว้นชายสาบนะคะ ให้เผื่อไป5เซนติเมตรก่อนค่ะ เพื่อที่ถ้าเย็บไปแล้ว เราอาจจะต้องตัดทิ้งก็ได้นะคะ หรือ เราอาจจะต้องเพิ่มความยาว เราอาจจะต้อง ไม่ต้องตัดทิ้ง อาจจะต้องเพิ่มความยาวนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือลักษณะ สาบ ปกเสื้อนะคะ ทั้งผ้าแก้วแล้วก็ผ้าตัวเสื้อ ผ้าแก้วเราอาจจะใช้ผ้ากาวเจอร์ซี่ก็ได้นะคะ แต่ที่ใช้ในการสอนนี้ใช้ผ้าแก้วกาวค่ะ ค่ะมาเริ่มขั้นตอนการเย็บกันเลยค่ะ ก็ให้วางกาวเจอร์ซี่ลงบริเวณมุมคอที่แผ่นหน้านะคะ ให้รีดมุมคอที่มุมแหลมนะคะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ อันนี้เรียกว่าการเย็บกันขาดนะคะ รีด ตามมุมคอก็เพื่อที่ให้ ผ้าที่มุมคอนะคะ มีความคงทนในการ ตัดขลิบบากนะคะ ที่จะเข้าปก ปกจะได้ไม่ขาดค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ อย่าพลาดค่ะ โดยเฉพาะผ้าบาง ค่ะ ขั้นตอนต่อมาเดินตะเข็บ จาก กันขาดที่มุมแหลมนะคะ ประมาณ1นิ้ว ด้วยฝีเข็มจักรที่ค่อนข้างถี่นิดนึงค่ะ ตามมุมลักษณะนี้นะคะ ประมาณ1นิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ตัดขลิบบากเข้ามุม คำนิยามของคำว่าขลิบบากก็คือเกือบขาดแต่ไม่ขาด เกือบถึงเส้นแต่ไม่ถึงเส้นค่ะ กรรไกรก็ต้องให้คมนะคะ ปลายกรรไกรก็ให้มันลับอยู่เสมอค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็เย็บประกอบแนวต่อปกที่แผ่นหน้าด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็คือต่อบริเวณ ปกที่มีลักษณะยาวไปทางด้านคอหลังนั่นเองนะคะ ค่ะ กลัดเข็มหมุดให้ตรง จุดตัดทีละเส้นนะคะ โดยให้ตรงเส้นกดรอยทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา การกัดเข็มหมุดก็ให้ระวังนะคะ ให้ตรง จุดตัด ที่เรากดรอยไว้นะคะ แล้วเราก็มากลัดเข็มหมุดตรงกลางนะคะ ให้ตรงกัน เป็นแบบนี้นะคะ ต่อปก ค่ะ สาบสีเขียวหรือว่าสาบ ปกเสื้อก็ให้ทำเช่นเดียวกันกับปกตัวเสื้อสีเหลืองนะคะ ก็เรียกว่าสาบใครสาบมันค่ะ สาบแต่ละชิ้นก็ เย็บประกอบกันแต่ละชิ้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวเสื้อ สาบเสื้อ แล้วก็ ผ้าแก้วรองปกนะคะ ก็คือทั้ง3ชิ้น ต่อตะเข็บเช่นเดียวกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องเนานะคะ สำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วแต่ถ้าผู้ที่ยังไม่ชำนาญ ก็ขอให้เนาด้วยนะคะ ก่อนที่จะเย็บต่อตะเข็บนะคะ เย็บต่อตะเข็บทั้ง3ชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมย้ำ บริเวณจุดตัดด้วยนะคะ ทั้ง3ชิ้น เย็บเช่นเดียวกันค่ะ ต่อเช่นเดียวกันทุกประการค่ะ การรีดแปะตะเข็บ ในส่วนที่เย็บประกอบนะคะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของ สาบ ปกค่ะ สาบปกเสื้อเราจะใช้ด้วยสีเขียวนะคะ แยกสีเพื่อให้สะดวกในการมองนะคะ ให้ชัดเจนในการมองค่ะ รีดแบะทั้งด้านหน้าและด้านใน ส่วน ผ้าแก้วกาวนะคะ ก็ให้ใช้นิ้วมือกรีดรีดแบะตะเข็บนะคะ ค่ะแล้วก็ให้ วาง สาบชิ้นส่วนผ้าแก้วกาวกับ ผ้าสาบตัวนอกนะคะ ผ้าแก้วกาวที่อยู่ด้านบน ด้านนี้ก็คือด้านที่เป็นกาวนะคะจับสักๆนิดนึง ก็สังเกตการวางให้ดีนะคะ ให้ เอาด้านกาวเนี่ยวาง ขึ้น ด้านบนนะคะแล้วก็ให้ด้านที่ไม่เป็นกาวก็คือด้านถูกกับด้านถูกเนี่ยประกบกันแล้วก็กัดเข็มหมุดให้ตรงจุดรอยต่อและเส้นกดรอยค่ะ มุมตรงมุมนะคะ ค่ะรอยต่อตะเข็บก็ให้ตรวจสอบด้วยนะคะพยายามให้ตรงกัน เพราะว่าจะมีผลในการเข้าคอเสื้อด้วยค่ะ กัดเข็มหมุด ในแต่ละจุด ก็ขอให้ กลัดตลอดแนวนะคะด้านที่อยู่ด้าน นอกนะคะ ก็คือไม่ใช่ด้านปกนั่นเอง ด้านที่เป็นเส้นตรงนะคะส่วนด้านโค้งที่เป็นปกจะอยู่ด้านนอกสุดนะคะ ค่ะเมื่อกัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ ทำการเย็บตะเข็บจักรค่ะ การเย็บตะเข็บจักรก็ต้อง เย็บตามเส้นกดรอย แนวด้านในนั่นเองนะคะ ก็คือแนวที่ไม่ใช่ปกเสื้อ เย็บให้ตรง เส้นกดรอยนะคะ ถ้ามือใหม่ก็อนุญาตให้เนาได้ค่ะแต่ถ้านักศึกษาที่ชำนาญแล้ว ไม่ต้องเนาจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้านักศึกษาใหม่คุณครูอาจจะเรียกว่าลักไก่ค่ะ แต่จะลักไก่ยังไงก็ขอให้เย็บตรงทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ค่ะพยายามเย็บให้ตรงมุมนะคะ เมื่อถึงจุดมุมแล้วก็ให้ปักเข็มหมุด แล้วก็ยกตีนผีขึ้น แล้วก็ทำการพลิก ตะเข็บหมุนตะเข็บนะคะ มาอีกด้านหนึ่ง ค่ะเช่นเดียวกันค่ะถ้าถึงมุมก็ให้ ปักเข็มหมุดนะคะ ยกตีนผีขึ้นแล้วก็หมุนผ้า นะคะแล้วก็เย็บ พยายามเย็บแบบช้าๆให้ดูตัวอย่างนะคะ เพื่อที่ผู้เรียน นักศึกษาใหม่ทุกคนช่างเสื้อมือใหม่จะได้เข้าใจในการเย็บยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเมื่อถึงบริเวณเข็มหมุดก็ช้าๆนิดนึงนะคะ อย่าให้เข็มปักเข็มหมุด ค่ะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ตัดตะเข็บที่เข็มจักรนะคะออก ที่เย็บฝีเข็มจักรนะคะก็คือให้ ตะเข็บเนี่ยเหลือประมาณ 0.7 เซนนะคะ ก็คือ 7 มิลนั่นเองแล้วก็พยายาม คลิปบากเข้ามุมนะคะถ้า ด้านไหนที่มีบริเวณมุมแหลม แล้วก็ให้ขลิบบากจนถึงเส้นแต่ไม่ถึงเส้นนะคะเกือบขาดแต่ไม่ขาดในบริเวณที่ มีลักษณะเส้นที่ โค้ง ค่ะถ้ามีมุมก็ให้ตัดขลิบจนชิดเส้นนะคะ ก็ตรงไหนที่เป็นมุมแหลมกลับนะคะก็ให้ตัดผ้าออกนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการ ขยายผ้า ตะเข็บจะได้ไม่หนาตรงบริเวณที่เป็นมุมค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัดบากในส่วนที่เป็นเส้นโค้งเพื่อเพิ่มเนื้อที่ไม่ให้ตึงรั้งนะคะ เวลาเรากลับ สาบเข้าไปด้านใน สาบก็จะไม่รั้งค่ะ ค่ะแล้วก็พับมุมกับตะเข็บให้ ฝีเข็มจักรอยู่บริเวณด้านในนะคะ ค่ะแบบนี้เลยค่ะ ก็ เมื่อพลิกออกมาแล้วก็พยายาม จับริมของตะเข็บผ้าทั้งสองฝั่ง ให้อยู่ริมจริงๆนะคะให้ตะเข็บเท่าพยายามให้ตะเข็บเท่ากันนั่นเอง จับตะเข็บรอยต่อปกให้ตรงกันทั้งด้านผ้าแก้วและด้านผ้าตัวเสื้อค่ะ พยายามใช้มือเกลี่ยนิดนึงนะคะ จับตะเข็บให้ตรงกันเลยค่ะตะเข็บที่ได้ทำการเย็บกลับออกมาแล้ว ถ้ามุมยังไม่แหลมนะคะก็ให้ งัดมุมออกมาค่ะแต่งัดเบาๆนะคะระวัง อย่าให้มุมขาด บริเวณมุมปกมุมนี้นะคะ ก็ให้ตัดผ้าแก้ว ในบริเวณที่เป็นมุมแหลมค่ะ ผ้าจะได้ไม่หนานะคะ ในการเย็บปกเมื่อประกอบเข้ากับปกตัวเสื้อ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัดผ้าแก้วออกไป ค่ะ ให้รีดผ้ากาวให้ติดกับสาบตัวเสื้อนะคะ งานชิ้นนี้เราใช้แก้วกาวขนาดบางค่ะ อย่าลืมรีดแล้วฉีดน้ำก่อนนะคะ ฉีดน้ำชุ่มพอประมาณ แล้วก็รีดผ้ากาวให้ติดกับสาบตัวเสื้อ ค่ะ เวลารีดพยายามอย่าให้เกิดฟองอากาศนะครับ ให้รีดค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ไป ทีละส่วนนะคะ เนื่องจาก ผ้าแก้วกาวอันนี้นะคะ เป็นส่วนที่ค่อนข้างจะรีดง่ายค่ะ แต่ถ้าเป็นกาวเจอร์ซี่ก็ระวังในการ ขึ้นฟองอากาศด้านในนะคะทำให้ปกไม่เรียบนั่นเอง เวลารีดก็ให้รีดสาบนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ ให้หากึ่งกลางคอแผ่นหลังโดยพับมุมคอเข้าหากันค่ะ แล้วก็ตัดขีบบากสามเหลี่ยมเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือกึ่งกลางคอหลังนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ทำการตัดขลิบบากมุมคอโค้งเพื่อให้เส้นคอยืดหยุ่นง่ายนะคะ ถ้าไม่ขลิบบากตรงบริเวณนี้ก่อนนะคะ คอเสื้อ จะทำการเนาได้ยากมากค่ะ ค่ะประกอบเส้นไหล่ ให้แผ่นหน้าและแผ่นหลังตรงกันลักษณะนี้นะคะ ค่ะมุมที่ตัดขีบบากก็คือสิ่งที่อยู่ตรงบริเวณมุมคอค่ะ ประกอบเส้นไหล่ ค่ะแล้วก็ให้วางจุดไหล่กัดเข็มหมุดให้จุดไหล่ตรงกัน กับแผ่น หน้าและแผ่นหลังนะคะมุมคอหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะสีเหลืองที่รีดผ้ากาว ให้กัดเข็มหมุดให้มุมคอหน้าเนี่ยตรงกับ มุมคอของแผ่นหลัง ค่ะแล้วก็กัดตะเข็บ ไหล่ที่ตรงกลางนะคะ ค่ะจับมุมอีกข้างหนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็เอาเข็มหมุดปักที่ มุมคอที่ตัดขีบบากให้ตรงกับมุมคอหลังค่ะ ทำเช่นเดียวกันซ้ายและขวานะคะ วางตำแหน่งเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะหาตำแหน่งกึ่งกลางคอนะคะ ให้ตรงกัน กับรอยขีบบาก และหลังจากนั้นก็ให้เนาตะเข็บตาม เส้นกดรอยค่ะ ตะเข็บมุมคอให้เนาย้ำมุมนะคะเพื่อไม่ให้ตะเข็บหลุดง่ายเวลาเย็บจักรค่ะ ก็ขอให้เมื่อถึงมุมนะคะก็ให้ทำการ เนาย้ำตะเข็บนิดนึงนะคะ ถ้าเนาไม่แน่นพอเวลาเย็บมุม ก็อาจจะไม่ตรงได้นะคะหรือทำให้มุมย่นค่ะ ค่ะลักษณะการเนาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนาต่อเนื่องกันตั้งแต่ไหล่ซ้ายไปถึงไหล่ขวาก็คือไปอีกด้านหนึ่งนั่นเองค่ะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะตะเข็บ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือการเนาตะเข็บก็ต้องตรงกันทุกตะเข็บนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมาเย็บตะเข็บจักรตามเส้นที่เนานะคะ อย่าลืมย้ำตามจุดมุม ด้วยค่ะ โดยเฉพาะมุมหัวไหล่ตรงนี้นะคะ ค่ะเมื่อถึงมุมนะคะ ให้เย็บตะเข็บเป็นมุมตัดนะคะ วิธีแรก มุมตัดออกมาเลยนะคะสำหรับมือใหม่ ยังไม่เย็บต่อเนื่องนะคะ เนื่องจาก เดี๋ยวมุมอาจจะไม่แหลมก็ได้ค่ะสำหรับมือใหม่ มุมตัดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เริ่มมุมใหม่นะคะ โดยเริ่มจาก ด้านนอก ค่ะย้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ เย็บมาตรง บริเวณจุดตัดนะคะ ปักเข็มหมุดลง แล้วก็เย็บต่อเนื่อง มาทางด้านลายอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ถ้าชำนาญแล้วให้เย็บด้วยวิธีนี้นะคะ เย็บเป็นมุมตัด ก็คือเมื่อถึงมุมนะคะ ก็ให้กัด เข็มหมุดนะคะ ถ้าเย็บมุมตะเข็บข้างคอก็ให้ปักเข็มหมุด ที่มุมคอให้ตรงจุดยกตีนผีขึ้น แล้วก็ขยับผ้า เพื่อเย็บเลี้ยวมุมค่ะ แบบนี้นะคะ ในกรณีที่ชำนาญแล้ว ค่ะ นี่ก็คือตะเข็บเย็บแบบใกล้ๆเลยนะคะ ที่ถูกต้อง ค่ะลองตรวจสอบตะเข็บด้านหลังดูนะคะว่ามีความย่นหรือไม่ ไม่ย่นนะคะแบบนี้ เลาะด้ายนาวออกให้เรียบร้อยค่ะ อย่าให้เหลือนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้นำสาบปกมาวางตำแหน่งเย็บที่บริเวณปก แผ่นหน้าค่ะ กัดเข็มหมุดบริเวณรอยต่อกลาง คอหลังนะคะให้ตรงกัน กัดเข็มหมุดมุมปกให้ตรงกับเส้นจุดตัดด้วยค่ะ พยายาม กัดเข็มหมุดให้ตรงตามเส้นกดรอย ให้สาบตรงกับปกตัวเสื้อนะคะ สำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้เนาด้วยนะคะ กัดเข็มหมุดที่จุดพับด้วยค่ะ เห็นไหมคะเรียกว่าแต่ละจุดเนี่ย มันจะประสานงานกันนะคะก็คือกัดให้ตรงกันทุกจุดนั่นเอง เราเรียกว่ากัดเข็มหมุดตำแหน่งชายเสื้อ ให้ตรงกับ ที่กดรอยด้วยเรียกว่าตลอด เส้นเลยนะคะ ตลอดแนวปกตั้งแต่ชายด้านหนึ่งยันอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะก็แนะนำให้ เนาตามเส้นที่กดรอยนะคะที่ได้กลัดเข็มหมุดไปเมื่อสักครู่นี้ ให้ เส้นกดรอยด้านล่างด้านบนตรงกันนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าจุดใดที่ไม่แน่ใจนะคะพยายามเนาให้ชิดๆเข้าไว้นะคะ อย่าเนาห่างในกรณีที่ เป็นเส้น กดรอยที่ค่อนข้างโค้งก็ขอให้เนาทีๆนิดนึงนะคะเพื่อความแน่ใจ เมื่อเนาออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะมาทำการเย็บกันเหลื่อมกันเลยค่ะให้พลิกตะเข็บ เย็บออกทาง ด้านสาบสีเขียวนะคะเริ่มจากเส้นตรงก่อนเลยค่ะ แล้วก็ให้เย็บ ตะเข็บกันเหลื่อมสาบนะคะเข้ามาทางด้าน สาบนะคะประมาณ2 มิลนะคะ 0.2 เซนติเมตรนั่นเองค่ะเมื่อมาถึงมุมพับปกนะคะให้พลิกตะเข็บเย็บออกมา ทางด้านตัวเสื้อ ก็คำนิยามง่ายๆก็คือว่าเย็บตะเข็บกันเหลื่อมในด้านที่เราจะไม่โชว์ค่ะ เมื่อถึงมุมปกก็ เลี้ยวนิดหนึ่งนะคะ เย็บตะเข็บจากโดย เริ่มเย็บขึ้นมาทางด้านตัวเสื้อให้พลิกตะเข็บ ออกมาทางด้านตัวเสื้อก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ก็มีประโยชน์นะคะในการเย็บกันเหลื่อมเพราะว่ามันจะทำให้ รีดตะเข็บปกได้ง่ายค่ะ ก็ให้เย็บ มาเรื่อยๆนะคะเท่าที่ จักจะเข้าได้ก็เรียกว่าเดินตะเข็บเย็บกันเหลื่อมไว้ให้สุดเท่าที่ตีนผีจะเข้าถึงด้านในให้สุดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มาเย็บตะเข็บบริเวณรอยต่อด้านหลังนะคะ ให้พลิกตะเข็บทั้งหมดไปที่ด้านตัวเสื้อค่ะ อันนี้ด้านหลังแล้วนะคะ ด้านคอหลัง เย็บตะเข็บกันเหลื่อม 0.2 เซนติเมตร หรือว่า 2 มิลอยู่ดีแหละค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ในการ เย็บกันเหลื่อม เดินตะเข็บให้สุดเช่นเคยค่ะ เท่าที่ตีนผีจักรจะเข้าได้ แล้วก็ทำการเย็บย้ำตะเข็บค่ะ สามารถ เริ่มเดินกันเหลื่อมได้จากกึ่งกลาง รอยต่อทีละด้านก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อเย็บทางด้านคอหลังนะคะ ให้ พลิกตะเข็บไปทางด้านตัวเสื้อค่ะ เรียกว่าส่วนไหนที่ไม่ได้โชว์ก็ให้พลิกตะเข็บไปด้านนั้นค่ะ ค่ะหลังจากนั้นจับมุมสี่เหลี่ยมคอเสื้อและปกให้ตรงกันทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ กัดเข็มหมุดให้มุมคอและด้านตะเข็บเย็บ ไหล่ตรงกับสาบ ตะเข็บสาบบริเวณคอหลังให้วางตำแหน่งสาบให้ ปิดตะเข็บเส้นเย็บนะคะ กัดเข็มหมุดตามตำแหน่งการวาง สาบปก ทำเหมือนกันทั้งซ้ายและขวาค่ะให้ตำแหน่งตรงกันนะคะ กัดเข็มหมุดแบบนี้นะคะ ให้ตรงตามตำแหน่ง ค่ะแนะนำให้เนา สาบปกด้วยนะคะ เนาตะเข็บตามตำแหน่งการวาง สาบปกให้ตรงค่ะ เพื่อที่จะง่ายในการเย็บตะเข็บจักรนะคะ ก็ควรจะเนาให้ถี่สักเล็กน้อยนะคะ โดยเฉพาะ บริเวณคอหลังค่ะ ค่ะ ลักษณะการเนาเป็นแบบนี้นะคะ ตรวจสอบตะเข็บในการเนาแล้วก็ตรวจสอบมุมต่างๆนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ ว่าย่นหรือไม่ ค่ะเริ่มเย็บตะเข็บจักรแล้วนะคะ โดยเย็บตะเข็บปกด้านคอหลัง เย็บตามสาบบริเวณปกคอหลัง ปีนเข้ามาที่เส้นที่สาบสีเขียวนะคะ ประมาณ 2 มิลค่ะ เย็บปีนขึ้นมานิดนึงนะคะ เหมือนกับการเย็บโชว์ค่ะ ค่ะเมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ ทำการ สอยพันนะคะ ด้วยเส้นด้ายที่มีลักษณะเป็นเส้นด้ายคู่ค่ะ สอยพันบริเวณไหล่ตามตะเข็บที่ได้ รีดแบะตะเข็บนะคะ ก็คือตะเข็บไหล่นั่นเองค่ะ ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ให้เลาะด้ายเนาออกให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้ด้ายเนา ปรากฏออกมาด้านนอกนะคะ ตรวจสอบด้ายเนาให้ดีนะคะ ค่ะตะเข็บจักรก็อาจจะปรากฏออกทางด้านตัวเสื้อด้านนอกนะคะ ด้านสีเหลืองนั่นเองค่ะ แต่ถ้าสวมใส่แล้วจะไม่เห็น ตะเข็บเย็บนะคะ นี่ก็คือ ชิ้นส่วนปกในตัวที่เย็บประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม นี่ก็คือรูปภาพที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งด้านหน้าและ ด้านหลังค่ะ จะสังเกต ก็คือการเย็บตะเข็บที่กันเหลื่อมนะคะ ด้านใดที่โชว์ตะเข็บกันเหลื่อม ก็คือด้านที่ ไม่ ต้องการที่จะ โชว์นั่นเอง ด้านในที่โชว์ก็คือจะไม่เห็นตะเข็บค่ะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ พลิกตะเข็บไปทางด้าน สาบตัวเสื้อสีเหลืองเห็นไหมคะ เมื่อเวลาพับปกออกมา ก็จะไม่เห็นรอยตะเข็บเย็บหรือว่าตะเข็บกันเหลื่อมเลยค่ะ ก็ขอให้ ปฏิบัติงานกันให้ได้นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ ให้สวยกว่าของคุณครูก็ยินดีค่ะ ส่วนทางด้านหน้าเห็นไหมคะ ก็ให้เย็บตะเข็บกันเหลื่อมพลิกไปทางด้านหลังก็จะไม่เห็นตะเข็บเลยค่ะ